เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ใกล้วันหวยออกมีคนฝันเยอะมากเลย บางยังไม่ได้ลงอีกหลายคลิปเลย เพราะฝันเยอะมาก คือ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันนี้เริ่มจากฝันแรกนะ ผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าขนศพตาของแฟนกลับบ้านใส่ท้ายรถกระบะ ไม่ทราบว่ารถใครศพตามีน้ำเหลืองตรงมือ มือขยับมาโดนเรากับแฟนตกใจตื่น ตาเสียตอนอายุ 98 แฟนอายุ 35 ย่าง 36 คนฝันอายุ 38 ย่าง 39 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าเห็นน้องชายขับรถกระบะของเราตกคลองหน้าบ้าน วิ่งออกไปดูเห็นรถลอยขึ้นมากับศพน้องชายแล้วร้องไห้หนัก น้องชายคนนี้เขายิงตัวตายตอนอายุ 23 ปีนะคะ ทะเบียนรถที่น้องชายขับไปนะ 9686 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าเพื่อนขับรถมาชวนไปขายของตลาดนัด ทะเบียนรถเพื่อนนะคะ 1323 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่ามีคนตะโกนบอกว่า 797 อย่าลืมนะ แต่พอจะซื้อไม่ทันนะคะ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันเห็นบ้านคนรู้จักรื้อถอนออกไปที่อื่น บ้านเลขที่ 204/1 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันเห็นคนนั่งร้องไห้อยู่ในห้องนอน แล้วเขาก็ยื่นเอาใบไม้มาให้2ใบ แล้วเราก็หยิบใบไม้มาแล้วเดินออกจากห้องได้ยินเสียงบอกว่า 4224 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 24 ฝันว่าซื้อหวย 95 แต่ในฝันมีคนบอกว่าหวยออก 789 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าขับรถตัวเองทั้งคืนเลยทะเบียนรถ 8307 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนไล่เราออกจากบ้านใครก็ไม่รู้ แล้วผู้ชายคนหนึ่ง พาเราไปบ้านใครก็ไม่รู้ รกมากเป็นบ้านสองหลังติดกัน แล้วผู้หญิงวัยกลางคนที่ไล่เราออก ก็ให้เราไปเอาของฝัน ตรงเสากลางบ้านผู้ชายพา มาที่บ้าน เขาก็พาเราเดินไปเอาของฝันก็เห็นห่อไว้ หลายกล่องเลย ผู้หญิงกลางคนก็ตะโกนมาว่าติดหมายเลข 41 ดูเลข 41 ถ้าหอไหนติดเลข 41 ไว้เป็นของเรา เราเห็นเลขติดไว้กำลังจะหยิบขึ้นมามันเป็นห่อขนมที่กินหมดแล้วเหลือแต่ซองแล้วก็สะดุ้งตื่น ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าเก็บล็อกเก็ตที่มีรูปรัชกาลที่ 9 ได้ เห็นเลข 15 ในล็อกเก็ต ฝันว่านั่งเช็ดน้ำหนองในที่นอนอยู่บ้านใครก็ไม่รู้นะคะ อายุ 35 ปี ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 24 ฝันว่าไปห้องพักเพื่อน เห็นเลขห้องเป็นเลข 1160 แล้วเลขก็เปลี่ยนเป็น 192 ในห้องมียายแก่ๆนอนอยู่ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่ารถสตาร์ทไม่ติดรถเสียทะเบียนรถ 8782 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่ามีคนมาเคาะประตู เข้าบ้านเรากำลังเปลี่ยนเสื้อเราพูดว่ามาทำไมตอนนี้และพวกคนที่มาเข้าบ้านหลายคน แล้วถามหาแฟนเรา แล้วบอกว่า ไม่อยู่ เข้าห้องน้ำและมีผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าบ้านโน้นอ่ะเขาไม่เลี้ยงเพื่อน บ้านเนี้ยเขาจะเลี้ยง บ้านเลขที่นะคะ 72 ไม่มีทับ
คลิปนี้มีฝันแค่นี้นะคะ เดี๋ยว ฝันยังเหลืออีกเยอะ แต่ว่าขอเป็นคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าขอเป็นฝัน ขอทำเป็นแบบเก่านะคะ เพราะว่าทำไม่ทัน ก็อันนี้คือปังย่อปังเขียนย่อมาให้แล้วนะคะ ถ้า ใครจะเก็บไว้อ่านก็ขยายหน้าจอแล้วก็แคปเก็บไว้นะคะ เอาวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ